ลูกค้ามากนะครับ อันนี้จะเป็น ชักยิงนะครับอันนี้รุ่นนี้ที่มีตำหนิเนาะที่บอกลูกค้าไปก็ลูกค้าโอเค จริงมันแค่กล่องเนาะอาจจะเกี่ยวกับที่ว่าลูกค้าส่งมาเปลี่ยนคือมันกล่องมันแตกนะฮะเป็นการขนส่งนะฮะนี่ตัวปืนโอ้โหอยู่ตรงนี้ นี่ก็มีแถมให้นะครับเนี่ยหนึ่งหลอดกระสุนด้านนี้อีก500 นัดนะครับผม นี่ครับมันก็เป็นเนี่ยกล่องก็ยังดีอยู่ ตัวปืนก็ดีอยู่แล้วครับไม่มีอะไรฮะเราเล่นเราก็ต้องกดนิดหน่อยออกยาก มันใส่อย่างนี้มันล็อกแน่นมากเลย <laughs> เจ๋งมากเลยล็อกแบบไม่มีเครื่องนะฮะ เนี่ยครับมีเศษก็อยู่ในนี้เนาะไม่ว่ากันเนาะ แต่มันใช้ได้อยู่ฮะนี่ก็ใส่เนี่ยก็ล็อกเนี่ยถ้าต้องบีบอย่างนี้นะถ้ารุ่นนี้ครับอย่างนี้ไม่ได้มันจะอ้าเนาะจะเข้าไปทุกครั้งในเป็นอย่างนี้ไม่มีการปิดนะฮะโอเคนะครับเราจัดส่งให้แมกกาซีนก็มี ภาพดีนี่เรามีโปรโมชั่นแถมคูปองให้นะเดี๋ยวเราจับสิ้นเดือนนะครับ <laughs> ยังไงสนใจสั่งซื้อช่วงนี้ก็ยังทันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับสนใจสินค้าที่ไหนแต่ร้านบีบีกันพะเยาสั่งซื้อได้เลยนะครับ